เอา โอ้นี่มันรถอะไรนี่ โอ้สแกนเนีย โอ้โห580แรงม้า
มาขึ้นมา
โอ้สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ
มาเลยฝั่งนี้
ครับ
ขึ้นมาฝั่งนี้
อ๋อ โอ้ เขาจะพานั่งเหรอ จัดไป โอ้
ก้อนแล้วก็จะมีเครื่องโอแม็กแล้วก็จะมีเหล็กลากจูงให้ ว่า
เครื่องกี่ร้อยแรงม้า
อันนี้508แต่ตอนนี้เราเซตมาเป็น950แรง
508
ฮะ
เราใช้คอมเซตเอง
ว่า อ๋อคือ remap ใหม่
remap ไป calibrate เองแต่ไม่ remap แบบเขาเพราะว่าพวกนี้มันแรงม้ามันสูงแรง torque มันสูงถ้าทำแรงม้าสูงเอาแรง torque มันต้องได้ เพราะมันใช้ตะกุย
ครับ
900แรงม้า
900แรงม้า
โอ้โห
สแกนเนีย900แรงม้ากี่สูบนี่
เครื่อง V8 แต่เราเปลี่ยนรางหัวฉีดเปลี่ยนหัวฉีดไป
V8 โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบเลย
ทำให้แรงม้ามันเพิ่มทำให้แรง torque มันเพิ่มว่างั้น เพื่อลาก
เมื่อกี้
รถนี้เป็นเกียร์บิด
เราอยู่ที่วังน้อย
เหยียบคลัตช์
ตัวเล็กนิดเดียวเองมันสูงมากครับ
ฮะเกียร์อะไรเกียร์บิด
เกียร์อะไรบิด
เกียร์บิดเกียร์บิด
อ๋อบิดเอา
อันนี้เบรกมือ
นี่เบรกมืออันนี้ safety อันนี้เบรกมือ
ครับ
โอ้
อ๋อมันจะไปเองของมันเอาแต่ทำไมมันมีคลัตช์อ่ะ
ก็คลัตช์ครั้งเดียวไง
พัก
เอาเหยียบ
เหยียบครั้ง
ครั้งเดียว
อ๋อ smooth smooth
เดียวต่อ ไป
อ๋อเหมือนเกียร์ smooth
เกียร์ smooth
เกียร์ smooth เขาไม่เรียกเกียร์ smooth เขาเรียกเกียร์บิด
เกียร์บิด
Opticruise ก็เรียก Opticruise
ถ้าเป็นที่ผมคุ้นเคยก็เกียร์ smooth นั่นแหละ
อ๋อเกียร์ smooth
มีคลัตช์ด้วยแล้วก็เป็น auto
ของเราก็จะมีวิทยุให้เด็กๆน้องๆเขาเวลา เดินทางมันจะต้องคุยทางวิทยุ แล้วงานมันถามว่ามันเราของเราเนี่ยเดินได้เฉพาะกลางคืนกลางวันเราวิ่งไม่ได้เพราะว่า
อ๋อเขาวิ่งแต่กลางคืน
มันรถเราล้อมันเยอะ ถ้า10แถวก็20แถวก็แถวละ4ล้อ แถวละ8ล้อว่างั้นเถอะ
ต้องมีรถนำอีกเนาะ
ต้องมามีรถนำรถปิดเนี่ยรถนำก็น้องๆจะอยู่กันเนี่ยก็จะมีอยู่2คันแล้วก็จะมีชุดด้านใน 2-3 คัน ของเรามีรับขนย้ายหม้อแปลงหัวเจาะ
อ่า โอ้
รถดำแล้วก็ เครื่องผลิตโรงไฟฟ้าที่ตาคีตอนนี้เราได้อยู่ของ200กว่าชิ้นแต่ว่าเราจะใช้เป็นตัว SVT กับเป็นพวก ตัวเดินแล้วก็หางทั่วไปหางคอที่เราใช้เดี๋ยวจะพาไปดู
ครับ
คันนี้ใช่ไหมที่ไปตาคีนครสวรรค์มา
คันนี้ไปตาคี
ถ้าเราขับไปเล่นข้างนอกได้ไหม
ได้
ได้เหรอ
จะไปกลับรถไหน
โอ้
ไปไม่ได้หรอกในนี้เนี่ยมันหนักหนักกี่ตันนี่พี่
หนัก มันไออะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ
เบรก ปูนก้อนปูน
โอ้ยถ่วงรถเหรอ
ถ่วงเวลาถ้าเราดึงเราต้องถ่วงนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดึงแล้วเราไม่ถ่วงล้อมันจะฟรีขนาดถนน
อ๋อ
พื้นปูนยังฟรีนะ
ครับ
ขับเคลื่อนกี่ล้อนี่
ขับเคลื่อนสองเพลา
สองเพลาตลอดเวลาเลย
อ๋อธรรมดา เอาเราจะออกไปข้างนอกป่ะ
นะ ออกได้
ออกได้
เราไปกลับรถไหน
นี้ที่กลับเยอะแยะ เดี๋ยวผมพากลับแถวนี้
ไอ้ยะนี่
โอ้โหเพิ่งจะเคยนั่งเป็นครั้งแรกในชีวิตมันสูงกว่ารถเราเยอะเลยเนาะพี่เนาะ
อู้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  อู้พุ่งพุ่งเลยอ่ะอู้พุ่งเลย
สูงกว่า S700 เยอะมันเอ็นเบาะได้
เอ๊ะยางเท่าไหร่นี่
เอ็นมาข้างหน้า
24
ยาง 24 นะ
เอ็นเบาะมาเอ็นเบาะมาข้างหลัง เออเอ็นมาเอ็นมาอีกเออ
นี่นั่งสแกนเนียครั้งแรกเลยครับ
อ๋อมันขับวนได้ มันขับวนได้เลย เสียงเทอร์โบไหม
12 เกียร์
12 เกียร์
12เกียร์
นี่เกียร์ที่12แล้วเห็นไหม
เอ้า
ผมได้ยินว่า12เมียนะพี่
12 เกียร์
อ๋อ
ไอ้นี่
เอ้เราที่หู
หูหาเรื่อง
หาเรื่องด้วยว่ะ
เอ้า ผมแก่แล้วมั้งยังหูเพี้ยนนะโอ้โหพี่โทษทีนะ
หูหาเรื่องมาก12 เมีย
หูหาเรื่องเลย
ตัวเองหรือเปล่า12 เมีย
เฮ้ยจุจุเฮ้ย
อ๋อเนี่ยกลับรถอยู่แถวนี้
ใช่
มันวนอยู่ในบริษัทนี่ไงนี่
โอ้นิ่มดีนะแม่ ช่วงล่างยังไงพี่
เป็นแหนบ
เป็นแหนบ
3 แผ่นนะบอก
รู้สึกจะแหนบ4 แผ่น
4 แผ่นไอ้ตับหนาๆเนี่ยนะเอ้าทำไมมันตะกุยอ่ะ
มันตะกุยเด็ก
พี่ไม่ได้ขับสองเพลาอ่ะ
มัน สองเพลาตลอดเวลาใช่ไหม
ของเขาตลอด
อ๋อ
อ๋อดูดิผมนั่งอยู่ ขนาดกี่เมตรเนี่ยพี่ความสูงของมันน่ะ
สูงกว่า 36เยอะเลย
อันนี้เราไม่เคยวัดสักทีตัวกระทะ 24ขอบ24
เพราะว่ารอ24
กระทะ 24ไม่ใช่
รอยี่
22.5
ไม่ใช่
ไม่
24
2.2 24
24
เอ้าแล้วเราเห็นรถอยู่ในประเทศจีนที่เขาแบก150 ตันก็กระทะ24เหรอ
ใช่
โอ้ก็ว่าอยู่
โอ้ วิ่งความเร็วได้เท่าไหร่พี่คันนี้
อันนี้เหรอ
ครับ ได้เป็นร้อยไหม
ได้ ได้100ได้80ปกติเราจะกำหนดน้องๆมันวิ่งแค่60หรือ80
อ๋อเขาให้วิ่งแค่นี้
ใช่เพราะว่า
อัตรา
เรื่องด้วย กฎหมายหลายๆอย่าง
หลายอย่าง
เสียงยางมาแล้วครับ
ก็ไม่ดังนะ
เนี่ย
อู้โดนอะไรวะ
ถ้ากระแทกเงี้ยกระแทกแน่นอนเพราะว่า เวท
อู้
น้ำมันอ่ะอัตราสิ้นเปลืองอ่ะ
อัตราสิ้นเปลืองเหรอ
โลละลิตร
1 ต่อ 1ไหมสเกล1 ต่อ 1ไหม
ไม่อันนี้เราจะเซตไว้3 กว่า
เฮ้ยได้เหรอ
ได้ดิ
อุ้ยพี่
900 แรงม้า
ไอ้ 360ก็3แล้ว
มันอยู่ที่การ calibrate เขาเรียกว่า calibrate ยัดโปรแกรม
อ๋อ
ไม่คือตอนล่างเนี่ยมันถึงเปลืองตอนขับไปอย่างเงี้ยไม่เปลืองใช่ไหม
พอกัน
ฮะ
โอ้
พอกัน
เออ พอกัน
ใช่
เคยพังไหมเนี่ย
เฮ้ย
เคยพังไหมเหรอ พังด้วยอุบัติเหตุ ท่อน้ำระเบิดมี
อื
แค่นั้นแต่ส่วนมากก็แค่เปลี่ยนท่อน้ำแค่นั้นเองแต่รถรุ่นนี้มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ ถ้าน้ำระบบน้ำมีปัญหามันจะไล่น้ำยากมันต้องให้ช่างเฉพาะทางเขาเป็นคนไล่ ถ้าไม่งั้น มันจะฮีทว่ายง่าย
ฮีท
ก็คือเกิดความร้อนขึ้นสูง
ครับ
ฝั่งนี้ฝั่งเดียวกระจกเป็นตับเลย กระจกอะไรมั่งเนี่ย
เนี่ยอยากได้กระจกนี้มาใส่มากเลย
กระจกสองข้างกระจกข้าง
เนี่ยกระจกรุ่นใหม่เลยเนี่ย
ทางฝั่งนี้มีอยู่4บานฝั่งเดียวเฮ้ยแต่ทำไมเวลาดูแล้วมันดูง่ายจังเนาะเนี่ยท้ายมันอยู่ใกล้ๆเอง
จกแท้ครับ
นี่อันนี้ก็เห็นด้านข้างจะเหยียบคนไม่เหยียบคนก็เห็น ปกติเราจะเคยเห็นสองหมาเป็นกลมๆใช่ไหมพี่อันนี้เป็นสี่เหลี่ยม
เออ นี่ดูมีสองข้างตรงนี้ด้วยนะ โอ้
อันนี้ก็ข้างบริษัทเราเลยหรือยังไง
ใช่นี่ข้างบริษัทเรา
เบาะโหลดด้วย เบาะโหลด
บ่อไม่โหลดเป็นบ่อถุงลมแต่ว่า
อ๋อ
เราบล็อกไว้
คล้ายๆรถบัสนะ
เออ
เออบอกคล้ายๆขับรถบัสอ่ะเป็นอยู่ในหลุมอ่ะ
เออ
เราเรียกว่าฐานเตี้ยเหรอ
ฐานเตี้ยฐานเตี้ย
พี่กี่ล้านอย่างนั้นเนี่ย
คันนี้เราซื้อจากเดือนสวรรค์มาคันล้านกว่าบาทเองล้าน2 ล้านกว่าบาทเอง
ที่ล้านกว่าบาทห้านี่คือถูกหรือผิดแพงเนี่ย
ถูกนะผมว่า
ถูกไหม
มันไม่มีใครใช้อ่ะ
เหรอ
มีคนหาซื้อเยอะอยู่นะ
จะเอาไปใช้อะไร
เนี่ยนะ เอาประโยชน์ของคันเนี่ย
เออ
หลักๆอะไรพี่
รถคันนี้เป็นรถดัมหินในเหมือง
โอ้ดำหินในเหมือง
เรื่อง มันเป็นรถดัมหินในเหมืองเป็นรถล้อโต
อื
คือถ้าใช้ในอุตสาหกรรมในเหมืองใช้ได้ใช้ในหลังถนนไม่แนะนำ
ม อืม
เพราะ
มันก็เปลือง
เฟืองอัตราเฟืองสิ้นเปลืองมันสูงกว่าแต่ว่าทางเราเอามาแก้ไขในการสิ้นเปลืองอัตราน้ำมัน ก็คือให้ได้1 ต่อ 1
สามารถหาเฟืองมาทดได้ไหมเนี่ย
เปลี่ยนได้แต่ราคาล่ะ
โอ้ เออเนาะ
เฟืองท้ายมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นระบบอะไรเฟืองท้ายมันอ่ะ เป็นอะไรอ่ะเฟืองจักรยานเหรอ
ไม่
หรือว่าเป็นเพลาตรงเหมือนเพลาข้างเพลาข้างเนี่ย
เอาตรงเอาตรงเอาตรง
เฟืองเต็ดไหม
เฟืองเต็ด ใช่
อืม
แต่ถ้าเราจะ ให้มันขับสี่เลยแล้วก็กดเนี่ยมันจะมี
นะอ๋อต้องหยุดรถก่อน
ถ้าสแกนเนีย หยุดแค่รอชะลอนิดนึงแล้วค่อยกดมันก็สามารถที่จะทำงานได้เลย
ขับซีเนี่ย
ขับสี่ ขับสี่ full time ก็คือขับสี่แล้วก็ ยิง diff หน้าเพื่อให้มันล้อมันหมุนไปในทางเดียวกัน
สังเกตดูแล้วพี่เล็กเข้าเกียร์แค่ครั้งเดียวพาเราขับวนอยู่เนี่ย
อืม
ครั้งเดียวเลย แค่นั้นเองแล้วก็ขับเกียร์ถอยแค่นั้นนะ มีเดินกับถอยแค่นั้นเลยพี่
ใช่
ขับง่ายดีเนาะ
เนี่ยพอเราเหยียบปุ๊บมันก็จะ run เกียร์จะ run ลงมาเอง
ครับเหมือน S700 นั่นแหละเหมือนกัน
อันนี้ชุดเกียร์ชุดลายเราเป็นคนดูแลเองทั้งหมด
คล้ายกัน อืม
ไม่มีที่อื่นซ่อมได้เลย
ไม่มีถ้ามีก็คือที่ศูนย์กับอู่ที่เขารับทำเฉพาะนี้แต่ที่นี่จะเป็นทางเราดูแลแต่เพียงคนเดียว
รถเยอะมากเลย
พี่เล็กนี่คือช่างซ่อมเลย
ดูแลหัวหน้างานดูแล
โอ้จบอะไรมาวิศวะแน่นอนเลยใช่ไหม
โอ้เงินเดือนพี่เล็ก เป็นแสนๆน่ะเมียน้อยแกเต็มไปหมด
อืม
อ้ยา
<laughs>
เมืองลาวเนี่ยแกได้กลับมาเพราะเมียตามไปตบ
ใช่ไหม
<laughs> ไม่ก็คือทางเจ้านายอ่ะ
เฮ้ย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 
เขา เรียกให้เราเข้ามาช่วยก็เลยต้องกลับมา
เกียร์มันลงต่ำเลยนะต่ำลงเองเลย
ใช่ เออ
อืมมันก็ทดเองเหมือน S700 นั่นเนี่ย
ใช่ใช่
รถน้ำมันนี่ขับดูเราเลยเขาไม่เคยเห็นเขาก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะรถใหญ่ๆเงี้ย
เราจะวิ่งเฉพาะกลางคืน ไอ้ที่กลับมานี่คือทางเจ้านายเขาซื้อตัวกลับมาเรื่องของเรื่องที่จริงไม่อยากกลับมาหรอก
ปกติ ปกติอยู่ลาว
แต่ก่อนอยู่ไหนอะพี่
แล้วก่อนอยู่ลาว
อยู่ในเหมืองอยู่ใน
อ๋อ
อยู่ในเมืองอันนี้เจ้านายเขาซื้อกลับมาให้มาดู
หลุมมัน
อืม
ช่วยดูเพราะว่าทางนี้เขากำลัง เปิด
ไม่ใช่อะไรหรอกไปทำคนทางนู้นท้องไว้เยอะไง
สาวลาวมีแต่ขาวด้วย
ก็ต้องรีบดึงกลับมาเพราะเขาจะไม่ให้กลับมาแล้วเพราะว่าจะได้เลี้ยงลูกเขาแล้วอ่ะ นี่ครับบริษัท
นี่รับขนย้ายทุก
เราจะติดต่อยังไงถ้าเกิดเราจะมีขนย้ายเป็น
อย่าง เออ
หม้อแปลงใหญ่ๆเราจะติดต่อบริษัทนี้ยังไงมีแมคโคร
โอ้สุดยอดเลย
เบอร์อะไรครับ 08 081 88 88
นั่นนะ
98 74 4479 เบอร์นั่นแหละครับ
เจ็ด นี่ เบอร์นี้
เบอร์นั้นแหละครับ
นี่ครับบริษัทนี้ติดต่อทางนี้นะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดใครมีรถแมคโคร
นี่
ขนาดเท่าไหร่นะ
ล้อเยอะมากเลย
400 450แรง450ใช่ไหม
ครับ ตัว
พวกแมคโครใหญ่ๆอ่ะ
ตัวใหญ่ๆเราก็ย้ายนะของพวก ไอ้ซานี่พวกอะไรเนี่ยเราย้ายอยู่นะ
500แรงอ่ะ
ใช่เราย้ายอยู่
500
คือบางทีเรารับงานไม่ทันเราก็ส่งงานให้กับทางผู้ที่วิ่งกับเราอยู่
นี่พาเราขับรถทัวร์ดูหางครับ
โอ้โห
เอาปกติมันจอดอยู่ตรงนี้
พี่
ใช่
เราไม่ไปกลับหัวมันออกมาป่ะ
ไม่มาจอดไว้นี่ก็ได้เป็นไร
นี่
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาเดินดูหางครับหาง
โอ้
เดี๋ยวไปดูหาง10ลายหางโตอ่ะ
เยอะ ไป
เอาลงมาลงมาลงมา โอ้
อยากรู้ว่าขึ้นไปดูก้อนอิฐได้ด้านบนขึ้นตรงบันไดได้นะเห็นก้อนอิฐว่าเขาถ่วงไว้กี่ก้อน ข้างหลังจะมีเชือก
เอ๊ะไอหางนี่หรือเปล่าที่เขาไปลากกังหันลมนะใช่ไหม อันเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยน่าจะอันเดียวกันนะ อู้สูงใหญ่มาก ข้างหลังจะเป็นน่าจะเป็นปูนครับ ไว้ถ่วงน้ำหนัก กันฟรี กันล้อฟรีได้นะ
อ๋อ ท้ายมันทำไมเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย
เฟืองท้ายสี่เหลี่ยม
ฮะ
ที่เบรกรั่ว
ไม่เป็นไรเอาเถอะ
มันเบรกรั่วหรือไอ้เพาไอ้ซีลรั่วซีลล้อ
อ๋อ
อันไหน
นี่ไง
อ๋อไม่เป็นไรอันนี้น้ำมันจากนี่ไง
อ๋อ
เครื่อง power pack
เบรกลม
จากเครื่องไหลลงมา
จากเครื่อง
เบรกแห้งเบรกแห้ง
ฮะ
เฟืองท้ายสี่เหลี่ยม มีแหนบไหมเนี่ยมีแหนบไหม
<laughs>
ฮะ
มีแหนบไหม
แต่รู้สึกจะมีอยู่5ตัว
อ๋อ
5 ตัว
ดูดิ
แหนบหลังเนี่ยนะ
แนบหลัง
อ๋อ
4 5 ตัว5 6ตัว
มีแหนบด้วยใช่ไหม
นับไปดิ5 6ตัวนับเลย
โอ้ดูครับ
ถ้าเกิดแหนบหักไม่อยากให้เถ้าแก่รู้ก็ไปเอาวงกบประตูหน้าต่างมาใส่ ทาสีหลอกตาไว้ จะไปหาซื้อจากไหน โอ้แต่ตัว
จับอย่างเรื่องอะไรเรามี
แหนบใหญ่มากเลย
ที่แท็กซี่
พี่เล็กบอกว่าเป็นรถในเมืองนะครับมันเลยใหญ่นะครับ อันนี้ก็สแกนเนีย38นะครับ หัวสแกนเนี่ยสวยครับ
ถ้าเราจะเสียบเครื่อง
ชุด ลากเลยครับ
คอขึ้นคอลงมาดู แรงไฟฟ้า
เอาก็คือเอาคอนี่ออกไปเหมือนกระสือนี่
ได้ออกไม่ได้
แล้วก็เอาแมคโครเดินขึ้นตรงนี้เหมือนเราเห็นในคลิป
ได้ ใช่
แล้วก็เวลาแมคโครขึ้นไปแล้วก็ไถมาเสียบ
ใช่
แล้วก็ยกขึ้น
ถูกไหมครับก็ทำอย่างนั้นอย่างเงี้ยคอนี้แล้วก็คอ7ลายก็จะเป็นเหมือนกันคอ7ลายก็คือสามารถถอดเฉพาะคอออกได้
พี่หางตัวนี้เขาไปบรรทุก
อ๋อนี่ถอดคอได้ด้วย
แมคโครกี่ตัน
อันนี้เราหางนี่เราไปทุบของทุบถังเฉยๆจริงๆแล้วอันนี้เรามันหางสองเพลาเราทุบไม่ได้อยู่แล้ว
หางแบบไหน
ถังพวกถัง ถังที่เตี้ยถังที่ว่า เป็นถังพวกกันลงกันเป็นถังสแตนเลสอะที่สูงแล้วเขาวิ่งไม่ได้คือถังเราสามารถโหลดวิ่งติดขึ้นได้ก็คือโหลด
อันนี้ใช่ไหมที่พี่เล็กบอกว่าเอาหางมาต่อกันคือต่ออย่างนี้ใช่ไหม
น่าจะรายได้ดีนะครับเนี่ยลากของใหญ่ๆ
ใช่
ที่สองท่อนใช่ไหม
น่าจะเงินดี
ใช่
อ๋อที่ไปตายทีมา
ใช่นี่มาต่อ
นี่ยางพวกนี้ยางไทยไหมพี่นี่
ยางไทยยางไทยยางไทยทั้งหมด
ไทยหมดเลยนะเนี่ย
พี่ดูดีๆที่10 น็อตนะพี่นะ
10 น็อตครับ10 น็อตเป็น 10น็อตแล้วเป็นยางไทยทั้งหมดกระทะไทยทั้งหมด
10 น็อต
อันนี้เขาเรียก โกเฟอร์
โตโฮเฟอร์
นะ อันนี้โกเฟอร์อันโน้นเขาเรียกนิโคลัสตัวแดงก็คือเป็นตัว
นิโคลัส
คู่กับ SPT ก็คือสามารถที่จะเอา SPT มาต่อชนกับเขาได้
ไอตัวยาวๆนั่นกี่ล้อน่ะ
อะไรครับ
นั่นไอตัวนิโคลัสอ่ะ
นิโคลัสเหรอ
ยี่ห้อมันอ่ะ
มันมี10ตอนนี้ที่เรามี10กับ12
ฮะ
อันนี้แล้วลากใบพัดเนาะ
10 แถวกับ12แถว
ลากใบพัดกังหันลมอ่ะ
ใช่ลากใบพัดกังหัน
ไหนตัวไหนล่างใบพัดหางลม
นู่นตัวยาวนั่นน่ะ
อืม
ไอตัวเหลืองๆนั่นน่ะ
ใช่ ตัวเหลืองนี่จะเป็นงานปตทเดี๋ยวลูกค้าจะไปเทสน้ำหนักทุก100 ตัน
100 ตัน
หางนู้นนะ
อะไร100 ตันปตทคืออะไร
อืม
เป็นถังก๊าซ
ถังก๊าซ
ที่ระยองเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
ผมถามพี่เล็กหน่อยใบพัดที่เขาบรรทุกกันใหญ่ๆเนี่ยมันกี่ตัน
ไป60 ตันเป็นไฟเบอร์ก๊าซ
60 ตัน
แต่ละใบเนี่ย
ใช่
ใบหนึ่ง60 ตัน
ใบหนึ่ง60 ตัน
อื
โอ้มันล้มมาทีนึงมันก็ดังสนั่นหวั่นแหลกด้วยเนี่ย
ม
มันเป็นกราฟไฟเบอร์มันไม่หนักนะ
อ๋อไม่หนัก
เอาแต่ทำไมมันถึง60 ตันน่ะ
โคน
ความหนาหรือเปล่า
อ๋อโคนเป็นเหล็กใหญ่
ความหนา
อืม
ตัวหนักจริงคือตัว tower
ข้างในมีอะไรพี่ใบพัดนั่นนะ
เป็นไฟเบอร์อย่างเดียว
ไฟเบอร์อย่างเดียวเลย
ใช่เป็นไฟเบอร์ทำ ตรงห้วยบงเนี่ยเราก็ไปทำมานะเราก็เอา SPT เนี่ยไปย้ายตัวไอ้
อืม
tower ให้เขาอยู่ ปีหน้าเนี่ยจะถึงเนี่ยได้ที่มุกดาหาร64ต้นทางซุปเปอร์ได้ทางผมเนี่ยได้แต่ว่าเดี๋ยวรอเคลียร์กับทางปตทเพราะว่าปตทเขาจะใช้หางเนี่ยทุกของ100 ตันจากระยองเข้า จากแหลมฉบังเข้าระยองจะใช้หางนี้กับหางนู้นสองหาง
rate การลากเนี่ยพี่บอกราคาได้ไหม
บอกไม่ได้ครับเพราะว่าอยู่ที่หน้างาน
ไม่ได้ใช่ไหม อืม
พี่ในเนี้ยมีหัวลากกี่หัว
ตอนนี้แหละครับ มี5803มี602
100แรง
แล้วก็เครื่องเบนซ์เนี่ยมันจริงๆแรงม้ามันไม่ถึงมันแค่400แต่เรา โหลดโปรแกรมไปให้ได้505ทั้งหมดเลยที่มีเบนซ์อยู่4ตัวตอนนี้505ทั้งหมดว่าเอาไว้ลากของโดยเฉพาะ
แล้วหางอ่ะมีกี่หาง
หางตอนนี้เหรอ เอายังไงที่เป็นแถวใช่ไหมเรามีตอนนี้60แถว
ครับ
โอ้60 60แถวก็คือ 60 หางอย่างนี้นะเนี่ย
60 แถว 60 ใช่ 60 ใช่
นี่นะเรียกเป็นแถวเหรอ
แถว คือตอนนี้เรากำลังสั่งเข้ามาอีก
อืม โอ้
7หางแต่ตอนนี้หางมันอยู่ในเรืออยู่ยังมาไม่ถึง
พวกนี้นี่มาจากนอกหมดเลยเหรอหางพวกนี้
ใช่ครับมาจากนอกหมดเลย
อื
ส่วน
ม
มัน
มากเข้ามาจากประเทศอะไรพี่
สามารถมาจากเยอรมันมั่ง อิตาลีมั่งแล้วเราจะไม่ซื้อหางจีน มันมีหางจีนกับหางของเยอรมัน แต่ส่วนมากทางผมเนี่ยจะไม่ซื้อหางจีนส่วนมากจะซื้อพวกนี้ไปเลย
อืม โทษนะพี่ ถ้านำเข้ามาเนี่ยมาประกอบอยู่นี่หรือว่ามาเป็นชุดอย่างนี้เลย
เขาจะมาให้เราเป็นบล็อกไว้อย่างนี้เลย
เป็นบล็อกเป็นบล็อกเหรอ
เนี่ยเขาเรียก1 2 3 4 5นี่คือ5แถว 5ลายเขาเรียกว่าตามสาย5ลาย
อ๋อ
อันนี้ก็คือ5ลายก็รวมกันเป็น 10เป็น 10ในแบบจะต้องตรงตามที่
ก็คือมาประกอบกันดิ
เรามี
ครับ
ไอเราเห็นสายไฮดรอลิกอยู่ตามล้อต่างๆคือเอาไว้เลี้ยวอย่างเดียวขับเคลื่อนไม่ได้
ใช่ ไฮดรอลิกไว้ดีดไว้ดีดดิ เลี้ยวไม่ได้เลี้ยวจะใช้คอจากด้านบนแล้วจะมีสลัก
ไว้ดี
เดี๋ยวขึ้นมาดูมา
ไอ้นี่เลี้ยวไม่ได้เหรอ
เลี้ยวได้เนี่ยจะมา
สมมติว่าพี่เลี้ยวไปทางซ้ายเนี่ยหางมันก็จะไปทางขวา
นี่มาดูระบบเลี้ยว
ใช่แต่มันอยู่ที่การสับวาล์ว EB วาล์ว EB ให้ ล้อมัน auto หรือไม่ auto มันเลี้ยวสลับทางกัน
มันจะเลี้ยวกี่ล้อนี่หรือว่าเลี้ยวทุกอันเลย
มันจะ
เนี่ยที่เราเห็นแขนนี่ไว้เลี้ยวใช่ไหม
ก็5แถวก็เลี้ยว5แถว อันนู้น5แถวก็เลี้ยว5แถวแต่เลี้ยวคนละฝั่ง หน้าเลี้ยวซ้ายหลังเลี้ยวขวาหน้าเลี้ยวขวาหลังเลี้ยวซ้ายเพื่อเวลาเลี้ยวให้มัน
ครับ ให้มันวงแคบมากที่สุด
แคบมากที่สุดแต่ถ้าตัวนี้จะทำเวลาได้ประมาณ 80-90 ตอนนี้จะทำเวลาได้เวลาลากของเวลาวิ่งเปล่าจะทำเวลาได้ แต่ตัวนี้มันจะมีอัตราสิ้นเปลืองคือเรื่องยาง
แล้วเบรกอ่ะเบรกยังไงอ่ะ
ดูอะ
มีทุกล้อ
เบรกมี
ยางเหมือนยางขอบเท่าไหร่นี่
ใช่ หน้าลม2ชั้นทุกล้อชั้นเดียวมี2ชั้นมี
ขอบ 19ไหม ขอบเท่าไหร่
ขอบ19
19.5ไหม
ยางไอ้6ล้อเล็กทั่วไปปกติ
เบอร์ยาง750อ่ะ
ใช่750 750
750
750
แต่ผม
ของ 6
เอ๊ะไม่ใช่ขอบ 17.5เหรอ
อยากได้จริงๆผมใช้เบอร์
ฮะ
ไม่ใช่ 16.5
นี่นะ
ใช่
อ๋อ
16.5
ของรถโดยสารทั่วไปเนี่ย
16.5เหรอ
ใช่ใช่ใช่
นะ5น็อตเนี่ยนะ
16.5
ของพวกอีซูเอลเนี่ย6น็อตไอ
เอ๊ะพี่มาจากนอกพี่มาเปลี่ยนกระทะไหมนี่
ไม่มาจากนอกนี้เลยใช่
ออกมาอย่างนี้เลย อ๋อ
ไอตัวนู้นน่ะเจ๋งกว่าใครนู่นไปดูได้ยางเล็กกว่าเขาไม่มีในบ้านเราไม่มียางต้องสั่ง
ไอ้นั่นยิ่ง ไอ้นั่นยิ่งบางใหญ่เลยนะ
อันนั้นยางเส้น
เอาพี่ไอ้คอเทาๆที่เราเห็นเนี่ยมันย่นเขาได้ใช่ไหมนะ
ได้ครับมันสามาร
ยืดออกได้
ถโหยืดแล้วสามารถถ่างได้หดได้ถ่างได้
ประมาณนี้ครับ
ย้ายทีนึงก็มีเงินหลักหลายแสนนะเนี่ย
โอ้ย้ายทีก็เป็นแสนแล้วนี่
พวกเนี้ย เกิ
ก็หลักแสนเกิน
เนาะ
นแสน
แต่อยู่ที่เซลล์เขาเป็นคนคุยงานเรื่อง
พนักงานต้องมีไม่ต่ำกว่า 20อ่ะ
เจอกันใหม่ครับคลิปนี้
พนักงานซุปเปอร์เหรอ
บ๊ายบาย
เวลาออกย้ายอ่ะ
ทีมงานจริงๆมีออกงานมันจะมี